สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ก็ตอนนี้เนาะเฮาก็ยังอยู่ที่อ่าบ้านซบรองซบร่องเนาะเมืองเชียงค้อแขวงหัวพันเนาะทุกคนเนาะพอดีว่าก็นี่แหละมีทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำให้เฮาเนาะเข้ามาเบิ่งอ่าครอบครัวนี้ทุกคนเนาะว่าเป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากปากหมองแฮงอะนะ เฮาก็เลยอาจจะเข้ามาเบิ่งอ่าความเป็นจริงเนาะว่าเพิ่นเป็นอยู่จังใดทุกคน การที่เป็นเฮือนของเพิ่นทุกคนเนาะ เฮือนเนาะเป็นเฮือนชูดินทุกคนคล้ายๆกับตูบนี่แหละเนาะ อ่าเนาะ จะเป็นลักษณะนี้ทุกคนเนาะเฮือน อ่ามุงสังกะสีแต่ว่าอ่าไม้ที่เพิ่นใช้หั่นเป็นเป็นไม้ปองเนาะไม้สร้างนี่แหละเนาะ จะประมาณนี้ทุกคนสำหรับ เฮือนเพิ่น อันนี้ก็คือทางด้านข้างเนาะ สำหรับอ่ามุงอ๋อเป็นกระเบื้องทุกคนแต่เป็นกระเบื้องเก่าเนาะ อ่าเนาะ บอนฝาที่ว่า ขาด เพิ่นก็ใส่เป็นสังกะสีเนาะมาใส่แบบนี้ เนาะ อันนี้ก็โดกแล้วก็ทุกคนนี่ ตามที่เราเบิ่งนี่ โดกมาแล้วอันนี้น่าจะเป็น นี่กระเบื้องเก่าเนาะตามที่เราเบิ่ง นะ อ๋อเนาะทุกคนเนาะ เสาก็เป็นเสาไม้เนาะ บนหันนี่เป็น อ่าผ้าเต็นท์เนาะ ที่เพิ่นบังไว้เนาะ บอนที่เฮายืนอยู่นี่น่าจะเป็นเฮือนเก่าของเพิ่นทุกคน นี่ อ่าเพราะว่าเพิ่นเทพื้นไว้นี่เนาะอันนี้เป็นเฮือนเก่า อ่า ที่เพิ่นม้างออกไปเนี่ยน่าจะเก่าเกินไปบ่หรือว่าเสามันอาจจะหักนะเนาะเพิ่นก็ได้ม้างไปเนาะทุกคน นี่ นะครูดอยกับดำบ่าวลาวนะนี่สบายดี
สบายดี
สบายดีครูคิว
สบายดีทุกคนสบายดี
อ๋อให้ทาง
ลมน้ำมีพอกันอยู่
อ่าทีมงานมาโอ้มาล้มเนาะทุกคนเนาะ พ่อเพิ่นอยู่นี่สบายดีพ่อ
สบายดี
โดยโดยโดย อ่าผู้นี้แม่สบายดีแม่
สบายดี
เออ
โดย
ว่าลี
เออพอเขาเข้าไปร่วมกันอยู่ในเฮือนไป
เออ
โดย <laughs>
เอ้ย เป็นเรื่องเขา
อันนี้ก็คือ อ่าเป็นเฮือนเป็นในเฮือนของเพิ่นทุกคนเนาะ
ตกมา
เป็นในเฮือนของเพิ่นเนาะอ่าบ่อนนี้เป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกิน
นี่มาไว้ตรง
เนาะแล้วก็บ่อนนอนเพิ่นก็เฮ็ดห่างขึ้นเนาะ เป็นบ่อนนอน อืมสบายดีเนาะพ่อเนาะ
สบายดี
โดย ขออนุญาตถามและพ่อชื่อหยังเด้
ก็ขอพอยังพูดซื้อหน่อยพอพอจันคำ
พ่อจันคำเนาะ
เรา
อ๋อจักปีได้พ่อ
โอ้ก็อยากว่าเจ็ดสิบ แล้ว
เจ็ดสิบปีอะ
ตอนนั้นนั่นพ่อก็ไปปลดปล่อยอยู่เวียงจันทน์นี่
โดย
นับแต่ปีเจ็ดสิบฮอดปีแปดสิบเอ็ดพ่อยังออกมาอยู่ป่าชน
อ๋อโดย
เออเดี๋ยว
อัน ผู้นี้แม่นเมียพ่ออะ
เออเมียเมียเมียเมื่อเมียผู้บ่าวเมียสาวแต่
อ๋อ
ตายแต่ปีสองพันสี่แล้ว
โอ้น่ะ
เอออันนี้มันเมียสืบเมื่อแล้ว
อ๋อเมียใหม่เนาะ
เจ้า
โดยโดยเอากันได้จักปีนี่
โอ้ ว่าแต่ปีสองพัน
สองพันสี่
สิบหกบ่
พอเอาสองพันสิบหก
เจ้า
สองพันสิบหกก็ได้อยู่เจ็ดปีเนาะ
เออ
อ๋อชื่อหยังเด้แม่
นางตุ้ม
นางตุ้ม
เจ้า
อายุจักปีเด้
ก็จะ หกห้าหกสิบแล้วโอ้
เนาะ
อืมนี่ก็
อืม
พ่อแม่ก็บ่มีแล้ว
เนาะ
เออพ่อนี่ก็คือเดียวพ่อแม่ก็ตายลูกก็ตายหมด ห้าคนตายแล้วบัดทกกับอันน่ะเมีย ของพ่อเมียผู้บ่าวเมียสาวนั่น
โดย
เออคือว่า
อัน นี่พ่ออันเอาเมียไหมผู้นี้ก็มีลูกนำกันนะ
บ่
บ่มีเนาะ
บ่มี
เออแสดงว่าไอ้พ่ออันมีลูกนำแต่เมียเก่าเนาะ
เจ้า
ได้จักคนเนี่ย
ตัวสิบคน
สิบคน
ตายซะหายังหาจังนี้
ตายห้า ตายห้ายังห้า
เจ้า
โอ้เดี๋ยวนี้นี่ลูกก็อยู่นำเนี่ย
ลูกนี่ยังแต่ลูกชายลาผู้นึง
ลูกชายล่ะ
เออ
อยู่ไสก็
ไปเฮ็ดเวียกอยู่น้ำเนิน
อยู่น้ำเนิน
เจ้า
โอ้เอาเมียแล้วติ
เอาเอาแล้วแต่ว่าก็
เอาแล้ว
บ่ว่าเฮ็ดตอนเขาเฮ็ดแต่งรองแต่
อ๋อเพิ่นก็มีเฮือนแล้ว
เอา เอออยู่เอาอยู่เมืองแอดพุ่น
เพิ่นก็มีเฮือนเป็นของเพิ่นแล้วอะ
อันลูกชายน่ะ
โดย
อยู่นี่ล่ะ
อยู่นำกันเนี่ย
เออนี่นอนอยู่นี่
โอ
พ่อเมีย
้
พ่อก็อยู่นอนอยู่นี่
โอ้อันนี้แม่นบ่อนลูกนอน
เจ้า
อันนี้แม่นพ่อเมียพ่อนอนเนาะ
เจ้า
เออเนาะทุกคนนี่บ่อนอนเพิ่นจะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนี้นี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่น้ำเนิน
เจ้า
เพิ่นเฮ็ดเวียกหยังเด้
มันว่าที่ว่าขับรถ
ขับรถ
ขับรถ
เย็นขับรถเขา
บริษัทเขาส่งทางไปเอานาเอาสลีเอาเมนกอนี่
อ๋อ
อยู่เชียงขวาง
อยู่เชียงขวาง
เจ้า โอ้บ่แม่นอยู่น้ำเนิน
โดย
น้ำเนิน
น้ำเนิน อ๋อแล้วอันน่ะ อีกสี่คนไปทางไหนเด้
สี่คนนะ
โดย
สี่คนผู้นึงเป็นเพื่ออยู่บ้านนี้แล้วละสามคนอยู่เวียง
อยู่เวียง
เอออยู่อันอยู่ต่างเต้นนั่นเอง
อ๋ออันสามคนน่ะแม่นผู้ชายอ่ะ
ลูกชายผู้นึง เออแล้วว่าผู้ชายสามคน ยิงสองเดี๋ยวนี้ยังเดี๋ยวนี้
เนาะอ๋อ
อ๋อ แต่ยิงผู้นึงเราเป็นเพื่ออยู่วังเวียงผู้ผู้นึงเราเป็นเพื่ออยู่นี้
อ๋อ โดยโดย
ที่ว่ามีคุณ สามคนอยู่บ้านนี้สองคน
เนาะ แสดงว่าเดี๋ยวนี้ก็คือผู้ที่จะเบิ่งแยงเขาให้พ่อก็แม่นลูกหลานเนาะ
เจ้า
ลูกหลานที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่น้ำเนินหั่นเนาะ
เจ้า
อ๋อโดยโดย อันเมียเพิ่นเฮ็ดหยังเด้
เนี่ยเขาไปไปขายเครื่องเขาอยู่หันสบาย
ขายเครื่องจ้างเพิ่นน่ะ อ๋อ
แต่ว่าขำมาแล้วมานอนที่
เนาะ
หงหลับลง
อ๋อ ค่ำมาแล้วมานอนหุงแล้วก็ไป
แม่น
ลูกชายคือกันนะ
ลูกชายผมมา
บ่มาเนาะ
เออลูกชายมันไกลให้แล้วเนาะ
มันไกลนี่
มันไกลเนาะ
มันอยู่ไกล
แล้ว ไปมายากนำ <coughs> รถนำลาง
อืม น้ำเนินนี่มันอยู่เมืองใดหัวเฮาก็บ่ฮู้นะ
น้ำเนิน จะก็ก็อยู่ แขวงสำเนือเขานี่แหละ
แขวงซำเหนือนี่อยู่เมืองหยังเด้
เจ้า อยู่เมืองเขาเอิ้นเมืองเมืองเมืองเลยเนาะเมือง เจ้าเมืองนาเลย เขาเอิ้นเมืองแต่สังหเมืองนี้
บ่เจือ
จะเขาเขาก็บู้บอกเข้ากับเมืองเลยขึ้นกับเมืองเลยก่อนน้ำเนิน
แขวงหัวพันก็มีอยู่สิบเมืองเนาะ
เออ
จะมีเมืองซำเหนือ
เมืองผู้เมืองบอกขึ้นกับเมืองเออแม่นแท้
เมืองหัวเมืองอ่ะ อ๋อเมืองหัวเมืองติดกับเมืองเฮียม
เออเมืองเยี่ยมเมืองหลวง
เนาะ อ๋อโดยโดยโดย โอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นเนาะ
เจ้า
อืมอันอยู่หน้าเฮือนนั่นน่ะแม่นเฮือนเฮือนเก่าเฮาอ่ะ
เออเฮือนเฮือนเก่าเฮาอันนี้
เป็นเดินอยู่น่ะ อ๋อ
ถือว่าดินเฮือนพอนี่แม่นหลังนี่ก็แม่น
แล้วเฮา โดยโดยอ๋อ
เออ ถือว่าน้องนาลูกเวียงมาเลยว่าเขามีดินตั้งพอละปันเขาน้องนาอยู่
อ๋อโดย
แล้วหลังนึงอยู่เขาว่าตั้งหลังนึงตรงนี้ก็ไหล
โดยโดย อันเป็นหังเฮาคือม้างออกได้เฮือนหั่นน่ะ
โอ้ถือว่ามุ้งไม้นะเนี่ยเอาไม้นะนี่เชื่อนะ
โอ้ไม่ไม่บงอ่ะเนี่ย
เออ มันระบุกุ้มเฮิง ตอนนั้นน่ะพอมันสิกลายไปก่อนพอมันเสียตาเด้มุดเห็นหงไปเด้
อ๋อ พ่อน่ะ
ย่านว่า มันไม้นี่หักลงดินที่ทับหัวแล่นบ่ได้ พอเราบอกลูกหมาง
อ๋อ โดย
หมางไปนี่เราช่วงนี้เข้าราคาขึ้นแพงเองว่าเราบ่มีเงินจะเฮ็ด
อ๋อ
นี่ซั่น
เฮาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
บ่
บ่ได้เฮ็ด
ไผก็บ่ได้เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ด
มีแต่ซื้อข้าวกิน
จะมีแต่ซื้อข้าวกิน
อืม มีแต่ลูกชายเอาเนาะส่งเงินลูกชายกับลูกไผ่เนาะ
เออมีแต่ลูกชายซื้อมาตัวเล็กตัวน้อยเออเทื่อเออสาวโลสามสิบโลปานนั้น
อ๋อ ลูกชายไปเฮ็ดเวียกนี่เงินเดือนเดือนหนึ่งได้เท่าใดหัว
เออเขาว่าเดือนหนึง ล้าน ล้านห้าบ่
ล้านห้า ล้านห้าก็ ประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะถ้าเป็นเงินไทย อืม สองพัน กว่าบาทต่อเดือนเนาะ
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้ข้าวแพงด้วยเนาะ
แพง
เป่าหนึ่งเท่าไหร่
เป่าหนึงเวลาเป่าห้าสิบกิโลแม่นว่าหกแสนห้า
หกแสนห้า
เจ้า
อ๋อก็ยังถืออยู่ได้แต่ว่าไป อยู่แก่เท่านี่แปดแสนเก้าแสนนั่นแหละ
ถือว่านี่ อันนี้ พอกินนี่ก็เอานำเขามาหานอยู่เตอนี่นี่เขามาขายอยู่หั่น
อื ม กิโลเท่าไหร่ก็
กิโลนึงเพราะว่า สิบห้าพันโอ้
สิบห้าพันน่ะ
สิบหกสิบเจ็ดแล้ว
อื
ก็จำแห้งแพ้ลื่นมา
ม เนาะ
ก็จำโลสิบเจ็ด
โดยพออันเฮาอยู่แบบนี้นี่โดนละเฮือนเนี่ย
ล้นแล้ว
ได้จักปีแล้วเด้
ไป แต่ปีกายแต่เดือนสามปีเดียวนี่ เราอยู่อันนี้
เดือนสามปีแล้ว
เจ้าเจ้า
โอ้ก็ปีปลายเนาะ
อ๋อปีกายแล้ว
อาชีพอีพอเฮ็ดหยังได้เนี่ย
อาชีพพอก็ ไปหายไปสวนไอ้นู่นก็เฮ็ดบ่ได้มีแต่ว่าไปตัดไม้มาเฮ็ดตอกสานอันนี้เรื่องตัดเล็กตัดน้อย
อืมอันนั้นติ เห็นตอก
เออสานเดี๋ยวนี้สานคุ้มนั่น
อ๋อ สานไปขายอ่ะ
<laughs> เจ้า ผู้ต้องการก็เอาผู้คนละ
อ๋อ สารประเภทนั้นเนาะนี่
เจ้า
อ๋ออ๋อที่พอไปซอกขายนี่สมมุติขายเป็นหน่วยอะหรือว่าขายแนวไหนเด้อันสารประเภทนั้น
อันนี้เรา สามสิบ
แม่นแม่นหยังก่อนนี่นะเพิ่นไปใช้มันหยัง
อันนี้เอิ้นเอิ้นว่ากล้วยกล้วยเขาเปซีรีเปซีรีเปเป็นกอเขาขุดอยู่ให้นา
กล้วย อ๋อ โดยโดยโดย
นั่นเขาเอิ้นกระบุ้ง กระบุ้งคู่นึง
อ๋อกระบุงมันตัวนั้น
สามสิบพัน
คู่หนึงน่ะ
เออ
สองอันหั่นน่ะ
เออสามอันสามสิบพัน
อ๋อ
แล้วล่ะอันนี้เรา มันเทื่อก็ได้สิบมันเทื่อก็ได้ห้าได้หก
ซ่าเนาะนะ อันนั้นน่ะสิบพันกีบ
เออ เอออันซานี่
อ๋อบ่ฮอด
เขาเอิ้นซา
บ่ฮอดยี่สิบบาทถึงมันสิบแปดบาท
เด็กหวดนี่ก็ข้างเสา
<laughs> อืมอันนี้มันประเภทนี้มันพอสารมาแล้วเนาะ
เออถือว่าสารหวดเข้าเขานึ่งเสมอ
อ๋อ โดยโดย
แต่ว่า
ไล่ไล่เฉลี่ยนี่เดือนหนึ่งพอได้ประมาณจักแสนได้อันขายเครื่องประเภทนี้นะ
เออ มีเจอก็เขามาซื้อใจก็ได้ สองแสนก็มี
เดือนหนึ่งต่อสองแสนเนาะ
เจอเนี่ยผมเขาบ่ต้องการก็บ่ได้
อืม
แต่เจอแสนหนึ่งแสนไป
เอาไว้ไปซื้อข้าวกินแล้วเนาะ
เออห้าสิบหกสิบพันประมาณ
อ๋อ เอาพอไปตัดไม้อยู่ป่าก็ยังได้อ่ะ
ไปก็ได้ก็เห็นไกวไปไกวมาเนี่ยเมื่อกี้พ่อก็ไปตัดมาหันเนี่ย
อืม อืมไม้บงน่ะ
<laughs> แต่ว่าไม่ทราบ
เอาไม้สร้างโอ้เอาไม้สร้างเฮ็ดเนาะตัดอยู่หลังเฮือนน่ะ ไปตัดอยู่ป่าแบกมาเลย
เด็กมาเลยมันทางรถนี่
อืม
แต่ว่าไม่ไม่ตอกมันคือหรอก
อ๋อ
<laughs> บุกไปไกลไปเลย
โดยโดยโอ้
ออกจากเฮือนไปแล้วแม่นละปลาไม้ปองไม้บงไม้สร้าง
อ๋อ โดย
แต่ไม้อันเฮาซ่านนี่หรอกมันไกลอ่ะ
สมมุติอัน อ๋อไม้นี่น่ะ
เออไม้เหี้ยเฮาซ่าน
ไม้เหี้ยเนาะ บ่มีเนาะเขตมอเนาะ
บ่มี
ถ้าสิเอาต้องแม่นได้ไปตัดอยู่ไกลเนาะ
ได้ห้าหกหลักพุ่นละอยู่นี่เมื่อหาปลาไม้อันนี้
ป๊า โธ่ทางรถก็ฮอดอ่ะ
ฮอด
ฮอด เฮาบ่มีรถอ่ะ
คนคนจะเอาสิก็มีแต่ว่า
บ่มี มีแต่ลูกเขยอันโตหรอกมี
ทำซาก่อน ถ้าบ่ลูก
หาตัดเราหาตัดเอาปะไว้ให้ลูกเขยเอารถไถมาเอา
เฮ็ดตำเลอเลย
อ๋อตัดปะไว้แล้วก็หาให้ลูกเขยไปตางให้เนาะ
เออ
เจอลูกเคยเอาเขาลูกลูกชายลูกปุ่นมาจัง เจอมันจะเอาบ่เอาจัก
อืม
มาดิเลย
อืม อ๋ออันพอสมมุติว่าเฮาสานอันนี้มื้อหนึ่งได้จักอันเด้อันกล้วยนี่นะ
นี่น่ะ
โดย
นี่น่ะเออคันเจตอกไว้แล้วก็ได้สี่ข้างห้าข้างนะ
มื้อหนึ่งน่ะ
เออ
อ๋อถ้าว่าจักตอกแล้วแล้วเนาะ
เออ
มีแต่สานอย่างเดียวเนาะ
คันว่าเจกูจะตอกเอก็ เกินสองอันสามอัน
อ๋อ โดยโดยแสดงว่าอันนี้นี่ใช้เวลาโดนกว่าหมู่จึงได้อะหรือว่าตัวใดสานยากกว่าหมู่
ตัวนี้สัญญากว่า
ตัวเนี้ย
ตัวนี้กับตัวนั้น
อันนี้มันหวดเข้า
เออเจ้า
อ้าหวดเข้าแล้วเป็นแนวนี้เนาะ
เออหดเขา
<laughs> เฮาบ่เคยเห็นหวดเข้าเป็นนั่น
คือว่า เขาจะดึงเข้าเขาแล้วทอกเข้าเขามาเช่นนี้โคมันนำมันลงสักวันโคนำแล้วเขาจังทอกเสียให้มือ
เออ โดย อ๋อ อ๋ออันนี้มันพอสานเนาะ
เออพอสาร
อ๋ออันนี้สานยากกว่าหมู่เนาะ
เออสารยากเพราะว่ามันมีอันนี้นี่มันมีบีนี่
<laughs> อืม
ตรงนี้ก็มีบีตรงนี้ก็มีบีนี่
อ๋อ
มันสารยากอยู่ตรงนี้
เนาะ
อืม
อืมอืมอืม
แต่คนพี่บ่มีคนกะดีโลกนี้บ่มี
โดย
คันคันตาลาล็อก
อ๋อ <laughs> โดยโดยโดย
ฉะนั้นพ่อก็ยังเฮ็ดไรพ่อก็ อันป่าแวกเกี่ยมควันเฮ็ดให้ส่วนให้พ่อก็เฮ็ดไร
โอ้ตีผ้าตีมีดเนาะ
เจ้าเจ้า
โดยโดย
ทีนี้มันบ่มีเครื่องเฮ็ดแอมันเฒ่าแอ
อืม อ๋อโดยเฒ่าแก่เนาะ
ทีนี้ก็ คันว่ามีสูบนี่แป้งเอาหมู่นี่ก็ไหล
อ๋อแบบนี้เนาะ
เออ
อืมอืมอืม <coughs> พออัน ตอน ตอนยังหนุ่มนี่อาชีพพ่อนี่เฮ็ดหยังเด้
เออ นับแต่อายุสิบหกปีพ่อก็มาเฮ็ดทหารโอ้
โอ้เป็นทหารเนาะ
เจ้า
โดยโดย
แล้วมาเป็นทหาร อยู่อันทหารอยู่แขวงชำเหนือนี่
โดย
ได้ฮอดปีมา เจ็ดสิบสามครึ่งปีแม่แล้วพ่อแล้วไปกับผู้กุ้งผู้เวียงพุ่น
โดย
เพราะว่าเวลาเขาเซ็นสัญญาอยู่จันทน์พ่อยังอยู่พุ่น
อ๋อ โดยโดย
ได้สิบปลายปีนะนับแต่ปีเจ็ดสิบบ่ปีแปดสิบเอ็ด พ่อยังออกจากทหาร
อ๋อ
จะมาสร้างครอบครัวอยู่บ้านนี้
โดย แล้วหลังจากเขาออกทหารมาแล้วเขาเฮ็ดหยังได้อาชีพเขา
เฮ็ดทหารมาประเทศของร้อนทหารบ้าน
อืม
เฮ็ดทหารบ้านห้าหกปี หลังจากนั้นแล้วมันพอมันยังเฮ็ดได้หรอกพอก็ออก
โดย
เราเป็นประชาชน ก็บ่ไปอยู่อันน่ะเพี้ยนเนาะอยู่เพชรหาเมื่อ
อืม
กองร้อนนะ
โดย
ไปอยู่ส่งคำสั่งนี่ ส่งคำสั่งแต่แซงจนนั้นนี่
โดย อ๋อ
ได้สามปี
โดย
แต่ตอนนั้นมาพอเขายังไม่เฮ็ดเลยอะไรแล้ว
โดยโดย
เลยอยู่เพื่อน
อัน ตอนนี้นี่เฮาหาเงินหาคำก็มีแต่ใช้เครื่องจักสานนี้เนาะพ่อเนาะ
เจ้า
แล้วก็มีแต่ทางลูกกันคอยเบิ่งแยงเนาะ
เจ้า
เป็นจั่งใดพ่อครอบครัวเฮานี่ก็ลำบากอ่ะ
เออก็ลำบากอยู่
ลำบากอ่ะ เงินค้ำมันยังจ่ายจะนี่นี่ก็พอมีว่ะ
เงินคำเจ้านี่เยอะคันลูกบ่ส่งมาเฮอก็เปิ้นเนอะ
เนาะมี
คันเฮาสร้างเครื่องใหม่นี่บ่มีคนมาซื้อก็ค่า
อ๋อ
<laughs>
มีแต่ลูกเนาะส่งมาเนาะ
เจ้าเจ้า
เพิ่นก็ส่งมาตลอดติบ่ให้ขาดติ
พอก็เดือนนึงก็ ก็ร่อนทงเขานึง
เดือนหนึ่งต่อข้าว
อืม
ข้าวเปล่าหนึ่ง
เขาปอนึง
อืม แล้วอันครบอันกินได้เอาทางใดมาเด้
ว่า อันของมักของกินน่ะ
โดย
ของมักของกินก็ ลูกเคยอยู่บ้านนี้
อืมเพิ่นช่วยหยิบยื่นให้เนาะ
อ่าเป็นซีนเป็นเนื้อเป็นอะไรเขาที่บ่มีนะ
อืม
เขาก็มาช่วยพ่อช่วยแม่
โดยโดย
และผู้อยู่ใกล้เราเราให้เขาเบิ่งไกลผู้อยู่คือนี่ก็อยากอยากเบิ่งคือ
อืม
เพราะว่า
โดยโดยโดย
ที่จังเขาก็บ่ให้เขาเฮ็ดเกี่ยวเฮ็ดร่องเลยเพียงแต่ว่าเฮ็ดบ้านเขาหน่อยนึงแจ้งบ้านแจ้งเมืองละถอย
โดย โดยโดยโดย อ๋อเพิ่นก็สิตั้งเรือนให้อยู่ว่าพ่อ
เออ เจ้าก็ตั้งแล้วเฮือนซอแต่ว่า ที่มาเฮ็ดให้พอบ่แนวว่านี่นี่เขาก็อึดเขาบ่บ่มีข้าวกินก็
โอ้
ต่อเลยซื้อข้าวก็บ่รอด
ลูกก็บ่มีข้าวกินเนาะ
เออ
อืม
ลูกสาวไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงก็เฮ็ดอยู่ไปเงินเดือนเขาก็ซื้อเขาส่งมาตรงนี้เอเขาก็ซื้อเขาเอง
อืม เงินเดือนก็น้อยแน่เนาะ
อ๋อเงินเดือน
มีแต่ล้านปลายเนาะ
เดือนหนึงก็ล้านปลายครับ
ล้านปลายถือเงินไทยก็ สองพัน กว่าบาทเลย
อืม
ถูกส่งมาให้พอได้ถูกจ่ายทั้งพุ่นได้เนาะ
เขาว่า คนเข้าเมือนี่ล้านปลายล้านห้าล้านหกเท่านั้น
โดยโดย
คันเฮาอยู่ได้ปีหนึงสองปีไปเขาจังเพิ่มเหอ
อ๋อ
หมดสองล้านปลาย
โดยโดย
นั่นน่ะ
อืม
เพราะว่าราคาสินค้าตลาดนี่จะเลยเลยก็แพงบ่เลยก็
โดยโดยแม่นเนาะแม่นเนาะ
ไปซื้อของกินมานี่เบือนให้เดียวนึงก็เม็ด
เนาะ อื
<laughs> ซื้อบ่รอด
ม เนาะ อืมก็เนาะพอเนาะ เป็นลำบากเนาะครอบครัวก็เนาะ
โอ้ลำบากหลายลูกเอ้ย
อืม ในพอเฮามาฮอดมาถึงแล้วเฮาจะให้กำลังใจพอนะ
เจ้า
อ่าอันนี้เป็นเงินของอ่าของอ้ายเบิ่งก่อนนะเบิ่งก่อนให้ลืม อันนี้นี่เป็นเงินของพี่วรวุฒินะอยู่ทาง
เจ้า
สหรัฐอเมริกานะเพิ่นส่งมาไว้นำเฮาเฮาก็นี่แหละบ่มีหยังเฮาก็ช่วยเหลือกันเล็กๆน้อยๆไปก่อนเป็นแนวใดก็สู้ๆนะ
เจ้า
อ่าดีแต่ว่ามีลูกมีหลานคอยเบิ่งแยงก็คอยเบิ่งแยงกันไปนั่นแหละ
อ๋อ
เนาะอ่าก็ยังดีที่ว่ามีอ่าทางลูกคอยหยิบยื่นเนาะอันนี้เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอาเฮาให้เจ้าแสนหนึ่ง
ขอมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญอายุมั่นขวัญยืนหลับมือรวย
โดย
เออเจ็บจะได้ใครอย่ามี เออที่ลำนำพาประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ความยาก เออมีบ่อนเพิ่งพาอาศัยคันภาครัฐบ่เบิ่งบ่แยงก็โอ้ก็ขัดข้องหลาย
ขอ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 บเจอ
โดย
ของลูกของเต่า นำมาด้วย
โดย
อ๋อขอบใจ
เจ็บอะไรขยามี
โดยสาธุ
ขอขอขอบเจิงหลงเต่า
โดยโดยก็นั่นนั่นแหละเฮาก็มาแต่ไกลเฮาก็อ่าได้เข้ามาแล้วก็เอ่อช่วยเหลือแบ่งเบากันไป
อืม
ให้ผู้เล็กผู้น้อยเฮาก็ไปช่วยหลายๆคนนั่นน่ะ
นอน
นะ
น้อยแต่ช่วยหลายวันเนาะ
ก็ โดย โดยก็เฮาก็บ่มีหยังหลายเฮาก็มีแต่เหือแต่แฮงนี่แหละช่วยค้นหาไปซอกเบิ่งผู้ใดทุกข์ยากส่วนว่าเรื่องปัจจัยเงินค้ำก็ขึ้นกับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นผู้ที่เพิ่นมีทรัพย์เพียงพอหั้นนะนะเป็นแนวใดก็อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนอยู่นำลูกนำเต้าไปตลอดเด้อ
เนาะ เจ้า เจ้า
โดยโดย
แล้วก็เออก็หอดจอดถึงอายุมั่นขวัญยืนเจ็บ
โดย
เออไปหอจอดไฟ
ได้ไข้จะมี ประสบประกันแต่ความ
เออยังมีเออเออปอละผ่านผ่านละผ่านผ่านตวน
นำความรวยหั่นละ
โดยโดยเอาเอาว่าซั่นเฮาลูกหลานขอกราบก่อนเด้อซั่นเด้อ
เออตีไปป้อนตีตั้ง
เจ้า
โดย
เด้อลูกเด้อ
โดยสาธุขอบใจหลายแม่
เอ อขอบใจเออทุกคน
<laughs> เอากราบก่อนเด้อทุกคนเจ้า
เออจะดีไม่แรง
มีมีแห้งแม่จุกูจุกคนเด้อลูกเด้อ
มันคนยืน
โดยกะเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้ให้กำลังใจทางพ่อเฒ่าแล้วก็แม่เฒ่าไปเนาะหนึ่งแสนกีบทุกคนก็สงสารเพิ่นเนาะทุกคนเพราะว่าอ่าลูกเต้าแต่ละคนก็อันนั้นไผก็บ่กุ้มบ่กลางไผอะนะก็เลยว่าเฮ็ดให้เพิ่นต้องอ่าสู้ชีวิตต่อไปก็ทั้งลูกทั้งเต้าก็ส่งมาอยู่แต่ว่าอ่าเพิ่นก็ต้องได้ใช้จ่ายทางเพิ่นพร้อมหั้นนะอ่าได้เงินเดือนเดือนหนึงก็หนึ่งล้านห้าแสนกีบก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเนาะทุกคนเนาะแบ่งมาให้พ่อให้แม่ซื้อข้าวซื้อน้ำได้เป็นอันครบอันกินกับพ่อแม่ต้องได้ซอกเองเพิ่นก็ได้จักได้สานเอาเครื่องจักสานไปขายเนาะอ่าก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะทุกคนเนาะหนึ่งแสนกีบต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นอ่าจงมีสุขภาพแข็งแรงนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนสบายดี